รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2558 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2558 วันนี้เวลา 10:57 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2558 ณ หอพระสุลาลัยพิมาน พระที่นั่งไพศาลทักษิณ หอพระธาตุมณเฑียร และพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ทรงส่งน้ำพระพุทธรูปสำคัญที่หอพระสุลาลัยพิมาน ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ แล้วทรงพระดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ และทรงส่งน้ำพระบรมอัฐิ พระอัฐิ แล้วเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 76 รูป เจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีสงกรานต์ จบแล้วทรงประเคนภัตตาหาร เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จ เจ้าพนักงานเชิญพระบรมอัฐิ พระอัฐิออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกงภายใต้ฉัตรขาวลายทอง5ชั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิแล้วทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิพระอัฐิแล้วถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก เวลา 16:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2558 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามและหอพระนาคในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เจ้าพนักงานเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานต่างๆแล้วทรงพระดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถทรงพระสุรายสงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสามพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการแล้วทรงพระดำเนินไปทรงส่งน้ำปูชนียวัตถุตามเจดียสถานในพระอาราม จากนั้นทรงพระดำเนินเข้าสู่หอพระนาคทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัฐิสมเด็จพระบวรราชเจ้าและทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์แล้วทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์อีก40รูปสดับปกรณ์พระอัฐิพระราชวงศ์พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยโบราณ โดยนับวันเดือนปีทางจันทรคติ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเป็นต้นไป ในรัชกาลปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีสงกรานต์ให้เหมาะสมกับกาลสมัย แต่ยังคงรักษาความสำคัญของราชประเพณีโบราณอันดีงามไว้โดยครบถ้วน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 เมษายน 2558 วันนี้เวลา 16:10 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงแรมแคนทารี 304 แอนด์เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ ตั้งอยู่ณอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นโรงแรมแห่งที่ 18 ในเครือแคนทารีคอลเลกชันมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เหมาะสำหรับการเข้าพักในวันหยุดพักผ่อน หรือการพักในช่วงเวลาไปทำธุรกิจต่างๆ เปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรก โดยมีห้องพัก 3 แบบให้เลือกได้แก่ ห้องสตูดิโอสวีท ห้องสวีท 1 ห้องนอน และห้องสวีท 2 ห้องนอน รวมจำนวน 231 ห้อง ทั้งยังมีห้องประชุมสัมมนาขนาดความจุ 120 คน และห้องประชุมย่อยให้เลือกหลายขนาด นอกจากนี้มีสระว่ายน้ำในร่ม ฟิตเนส ซาวน่า และห้องอบไอน้ำไว้บริการ ทั้งยังมีห้องพักผ่อนอ่านหนังสือ ซึ่งมีพนักงานคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมการประชุมกิจกรรมคู่ขนานในหัวข้อการทบทวนมาตรฐานขั้นต่ำของสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง ณ กรุงโดฮา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2558 เวลา 13:24 น.ตาม
Other important
เวลาท้องถิ่นของกรุงโดฮา
mandates. He has been the rapporteur of the export
รัฐกาตาร์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยา
mandates last meeting, so it's very fitting that.
ภา เสด็จไปยังห้องออดิทอเรียม 1 ศูนย์ประชุมแห่งชาติกาตาร์ทรงร่วมการประชุมกิจกรรมคู่ขนานในหัวข้อ การทบทวนมาตรฐานขั้นต่ำของสหประชาชาติ ว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง ซึ่งองค์กรปฏิรูปราชทัณฑ์ระหว่างประเทศ ร่วมกับรัฐบาลสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ราชอาณาจักรไทย สาธารณรัฐอุรุกวัย และสมาพันธรัฐสวิสจัดขึ้น เพื่อบรรยายสรุปให้ผู้ร่วมการประชุมสหประชาชาติ ว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาสมัยที่ 13 ณ กรุงโดฮารัฐกาตาร์ได้ทราบถึงภูมิหลังของกระบวนการทบทวนเอกสารมาตรฐานขั้นต่ำตลอดจนความคืบหน้าในการทบทวนมาตรฐานของสหประชาชาติ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิชาการราชทัณฑ์และพัฒนาการด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ เนื่องจากมาตรฐานขั้นต่ำว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง เป็นกฎระเบียบของสหประชาชาติที่มีการบังคับใช้มาเป็นเวลา 60 ปี ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1955 ทั้งนี้การทบทวนมาตรฐานขั้นต่ำของสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ประเทศไทยผลักดันให้มีการจัดทำข้อกำหนดกรุงเทพว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิง ตามพระดำริของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาสมัยที่ 12 ณ เมืองซัลวาดอร์สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเมื่อ 5 ปีที่แล้วทำให้ประชาคมโลกตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องทบทวนมาตรฐานของสหประชาชาติในภาพรวม โดยเฉพาะผู้ต้องขังที่เป็นประชากรกลุ่มเปราะบางกลุ่มอื่นๆ นอกเหนือจากผู้ต้องขังหญิง โดยสมัชชาสหประชาชาติได้มีอาณัติให้จัดตั้งกลุ่มผู้เชี่ยวชาญระหว่างรัฐขึ้น เพื่อให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับแนวทางที่เหมาะสมในการปรับแก้ไขมาตรฐานดังกล่าว โดยการประชุมกลุ่มผู้เชี่ยวชาญครั้งแรกมีขึ้นที่กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย เมื่อปี 2555 ในช่วงที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนา และประธานคณะกรรมาธิการสหประชาชาติ ว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาสมัยที่ 21 ซึ่งมีการกำหนดกรอบสารัฐะสำหรับการปรับแก้ไขในประเด็นต่างๆ อาทิการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ต้องขัง การให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำ มาตรการการลงโทษผู้ต้องขังให้เหมาะสม การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของผู้ต้องขัง การปรับใช้ถ้อยคำที่ทันสมัย และประเด็นที่เกี่ยวกับเพศสภาวะ หลังจากนั้นได้มีการประชุมกลุ่มผู้เชี่ยวชาญอีกในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา คือครั้งที่ 2 ที่กรุงบัวโนสไอเรส สาธารณรัฐอาร์เจนตินาครั้งที่ 3 ที่กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย และครั้งที่ 4 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ณ เมืองเคปทาวน์ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการบรรลุข้อตกลงของการปรับแก้ไขเอกสารในทุกประเด็น และเพื่อเป็นการให้เกียรติสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ในฐานะประเทศเจ้าภาพการประชุมที่สามารถผลักดันให้กระบวนการเจรจาเป็นผลสำเร็จ อีกทั้งเป็นการรำลึกถึงนายเนลสันแมนเดลาอดีตประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ที่เคยถูกจำคุกณเกาะร็อบเบนเป็นเวลา 27 ปี ซึ่งมีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและการส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งสันติภาพที่ประชุมจึงมีฉันทามติให้มีการขนานนามมาตรฐานขั้นต่ำของสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังฉบับแก้ไขว่าข้อกำหนดแมนเดลาหรือ Mandela Rules สำหรับประเทศไทยนั้นมีบทบาทสำคัญในกระบวนการทบทวนดังกล่าวอย่างต่อเนื่องโดยมีผู้แทนจากกระทรวงยุติธรรมได้รับการเลือกตั้งให้ทำหน้าที่ผู้เสนอรายงานของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญระหว่างรัฐในการประชุมทั้ง 4 ครั้งและในกิจกรรมคู่ขนานวันนี้ผู้แทนไทยเป็นหนึ่งในวิทยากรที่นำเสนอผลสำเร็จของการเจรจาของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญระหว่างรัฐด้วยโดยได้กล่าวถึงกระบวนการเจรจาการทูตในกรอบสหประชาชาติเพื่อโน้มน้าวให้ประเทศต่างๆประนีประนอมให้ได้ข้อตกลงภายในปีนี้โดยเน้นย้ำว่ามาตรฐานและบรรทัดฐานของสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาไม่ควรที่จะมองแยกส่วนจากมาตรฐานในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะสิทธิของผู้ต้องขังนอกจากนี้ยังได้ย้ำความสำคัญของเอกสารฉบับแก้ไขที่นอกจากจะมีมาตรฐานที่ไม่ต่ำกว่าเดิมแล้วยังเป็นการยกระดับมาตรฐานการดูแลผู้ต้องขังให้สูงขึ้นในเรื่องกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาพยาบาลแก่ผู้ต้องขังการป้องกันไม่ให้มีการล่วงละเมิดผู้ต้องขังในเรือนจำมีกระบวนการร้องเรียนและการตรวจสอบการเสียชีวิตของผู้ต้องขังในเรือนจำโดยเน้นย้ำให้มีทีมตรวจสอบที่มีความเป็นอิสระ
Minimum rules, that is.
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นอเนกอนันต์อาทิด้านการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ทรงเป็นประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมูลนิธิสายใจไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดสวัสดิการช่วยเหลือทหารตำรวจและพลเรือนที่บาดเจ็บพิการจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและอุปการะครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือทุพพลภาพเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันประเทศชาติอันเนื่องมาจากการสู้รบและทรงเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยซึ่งสภากาชาดไทยนั้นเป็นองค์กรสาธารณกุศลระดับชาติเป็นที่พึ่งของประชาชนและดำเนินการเพื่อมนุษยธรรมตามหลักการกาชาดสากลด้วยการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขบำบัดโรคกำจัดภัยเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเช่นทรงริเริ่มโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันทรงส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กด้วยโอกาสในชนบท และพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจนและขาดโอกาสทางการศึกษาเพื่อศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้นำความรู้ไปประกอบอาชีพพัฒนาความเป็นอยู่ของครอบครัวและชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป นอกจากนี้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในโอกาสต่างๆเช่นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงต่างๆ เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้บุคคลคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท และเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆเป็นต้น พระราชกรณียกิจที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติแทนพระองค์และทรงปฏิบัติของพระองค์เองล้วนก่อเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ทั้งยังก่อเกิดขวัญกำลังใจเป็นล้นพ้นแก่ผู้ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้นการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ